สวัสดีครับมื้อนี้เราสิมาตกปลานะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมเหยื่อก่อนนะครับ
ได้หยังเป็นเหยื่อครับมื้อนี้
เออ ได้เป็นข้าวเหนียวครับผม
โอ้ อันนี้ก็หมาก็มานำ มื้อนี้พาบ่าวคิวมาใกล้บ้าน มื้อนี้บ่ได้เออ
ไม้ไกลบ้านครับ
หมายใกล้บ้านบ่ได้ไปนาเลย ก็เลยมาใกล้บ้าน
มาได้แล้ว
พอดีเอาหมามาย่างเล่น หมาตัวนี้ก็ตัวเมียนะคะ พันธุ์บางแก้วแท้ ปล่อยบ่ได้ยามมื้อวัน บ่ทันได้เคยกัดคนแต่ว่าก็บ่กล้าบ่ไว้ใจ ปล่อยแต่ยามมื้อคืนเพราะบ่มีคนออกมา เอาอันนี้เป็นบ่าวคิว เอาลองเบิ่ง อ่า กับคันรอกโปรตุเกสเพิ่น เอาของซ้ำ เอาไปไกลๆเลยครับ เอาไปไกลๆ
ไปแล้วมาตีอยู่นี่กัน
อืม ตีแบบถนัดเลย เออ โอ้ หุ่นนะ ไปไกลอีหลีพี่น้อง ในสานี่มันบ่มีปลาใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะดึงเบาๆ เราสิบ่ดึงเร็ว อ่า เพิ่นก็เฮ็ดแบบมืออาชีพของเพิ่นไป <laughs>
เนี่ยสอดติด
มันก็สิรกนิดนึง มันบ่มีหม้องลงพี่น้อง มันบ่มีหม้องลง โอ้ มืออาชีพคัก มืออาชีพคัก อ๋อ กำลังใจจากขันทอง คิวคิวน่ะมันบ่อนอยู่ตรงนี้คิว ขอบขอบมันเนี่ย
คือไก่แล้ววะ
เอาน้องขันเหี่ยวซ้ำ
อ้าวเขาหายเลย แต่ว่าข้าวเหนียวที่ชื่อย้อนไว้ไผมาไม่เหยียบวะเดี๋ยวเราจะปล่อยทิ้งไว้ก่อน
เออ
เอาเพื่อปลาตัวเดี๋ยวไปเอาเหยื่อก่อนเอาเอาเหยื่อก่อน
เป็นเหยื่อกบยาง แล้วก็เราก็สิใส่ข้าว ข้าวเหนียวไว้ เพราะว่ามันเป็นปลาน้ำนิ่ง สัตว์เลี้ยงเราก็พร้อมล่าเหยื่อ นี่เนาะ เซียนคิว กับเบ็ดคู่ใจ เป็นตัวนี้นะ รอกเป็นรอกแบบใดคิว
รอกสปิน
รอกสปิน หมายถึงหยังรอกสปิน
บ่รู้
รู้ได้จั่งใดว่ามันเป็นรอกสปิน
เพราะว่าเห็นใน YouTube
อ๋อ เห็นใน YouTube เขาบอก
แล้วก็มีอีกรอก รอกเบ็ดทรงตรงแล้วก็รอกเบ็ดธรรมดา
ว่า
ที่อยากได้รอกเบ็ด แต่บ่มี
คิวนี่เพิ่นมีความรู้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาแล้วก็การใช้รถไถ เพิ่นก็สิมีความรู้หลากหลาย